รับแต่งหน้าทำผมเจ้าสาวแล้วก็งานทั่วไปงานรับปริญญาค่ะเรียนรู้จากที่มีคนสอน YouTube ด้วยดูด้วยครูพักลักจำเวลาไปแต่งหน้าก็จะแบบดูก็จำมาอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็มีพี่ๆสอน ตอนนั้นไปทำงานที่กรุงเทพค่ะเป็นช่วงจบม.6 ทำงานโรงงานค่ะไปทำประมาณ สัก6 เดือนได้ค่ะรู้สึกไม่ชอบมันไม่ใช่ทางค่ะมันไม่ใช่แบบตัวเองอะค่ะมันไม่ค่อยแบบมีความสุขกับการทำงานค่ะ
ตอนที่เราสำรวจอะค่ะน้องก็จะบอกว่าน้องต้องการอะไรแล้วก็จัดสรรให้ตามนั้นตามที่น้องขอค่ะพอหลังจากที่เราสนับสนุนอุปกรณ์ค่ะก็คือเห็นเขารับงานเยอะขึ้นค่ะทั้งงานใหญ่แบบรับแต่งหน้าเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขามีความมั่นใจในการที่จะรับงานมากขึ้นน่ะค่ะมันเป็นแรงกระตุ้นเขาอะค่ะช่วยให้เขา active ในการทำงานในการพัฒนาตัวเองมากขึ้นน่ะค่ะ
งบประมาณของกสศหนูก็มาแบบซื้อเป็นอุปกรณ์แบบไดร์เป่าผมแล้วก็เครื่องรีดผมอะค่ะ2อย่างที่โครงการเขาสนับสนุนมันทำให้เราแบบสะดวกขึ้นในการทำงานเพราะว่าแบบมันมีอุปกรณ์เข้ามาช่วยอะค่ะแบบเหมือนเราทำงานได้สบายขึ้นได้ง่ายขึ้นแล้วก็แบบได้รวดเร็วขึ้นค่ะถ้าเป็นรายได้งานสมมุติเป็นเจ้าสาวก็เรต 2,500 อัปค่ะแต่ว่ารับปริญญาเนี่ยก็เรต 1,000 1,500
ในส่วนขององค์กรเราค่ะก็คือมองหาช่องทางที่จะช่วยมีเครือข่ายไหนบ้างที่เขาสามารถที่จะเปิดโอกาสให้น้องได้พัฒนาตัวเองหรือว่ามีทุนที่จะให้ในการต่อยอดธุรกิจหรือว่าสานต่อความฝันของเขาได้ค่ะถ้ามันมีช่องทางค่ะเราก็พร้อมที่จะยื่นโอกาสนี้ให้เขา
ความฝันก็อยากมีร้านเป็นของตัวเองค่ะร้านเล็กๆแล้วก็อยากมีชุดวิวาห์ค่ะเอาไว้ให้แบบลูกค้าเช่าค่ะแล้วก็อยาก แบบมีแบบอุปกรณ์ที่แบบ ครบครันครบเครื่องและแบบสามารถทำงานได้สะดวกค่ะ
ก็อยากจะฝากให้กำลังใจน้องๆนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องบอสหรือไม่ก็น้องๆที่อยู่นอกระบบการศึกษานะคะถึงเราจะไม่มีโอกาสในการที่จะศึกษาเล่าเรียนต่อแต่เรายังมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองพัฒนาศักยภาพพัฒนาเรื่องการดำรงชีวิตที่สำคัญนะคะเราต้องไม่ปิดกั้นโอกาสตัวเองเราต้องหาโอกาสให้ตัวเองตลอดเวลาค่ะสู้ๆค่ะ
ขอบคุณโครงการกสศให้โอกาสค่ะสนับสนุนนะคะอยากจะบอกเพื่อนๆที่กำลังท้อแท้อยู่นะคะแบบ ว่าสู้ๆนะคะแบบชีวิตยังมีความหวังค่ะยังมีวันพรุ่งนี้คิดว่าโอกาสสำคัญสำหรับบอสนะคะเพราะว่าแบบไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะได้รับโอกาสเพราะว่าโอกาสเล็กๆอะค่ะอาจจะนำไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ ที่สุดในชีวิตค่ะ